มาแล้วกับ POCO F แปด Ultra รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง POCO นั่นเองนะ รุ่นนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจมากกับงบประมาณไม่ถึง สามหมื่น บาท แต่ได้สเปคเรือธงทั้ง Snapdragon แปด Elite Gen ห้า ลำโพง by BOSE นะครับ กล้องซูม Perioscope ต่างๆ แกะกล่องเลยละกันนะครับ ด้านในมีอุปกรณ์เสริมอะไรบ้างนะครับ นี่เปิดออกมาก็จะเจอกับตัวเครื่องด้านในนะครับ และแกะออกมานะครับ นี่ไม่มีหัวชาร์จแถมให้แล้วนะ แถมแต่สาย ยู เอส บี นะครับ และเคส ที พี ยู ก็ยังคงแถมให้เหมือนเดิม ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับ ถามว่าหัวชาร์จรุ่นไหนน่าเล่นนะครับ ก็ต้องรุ่นนี้เลยกับ CUKTECH สิบ mini เอ ดี หนึ่งสองศูนย์สาม พี รองรับการชาร์จที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ และรองรับ POCO ที่ หนึ่งร้อย วัตต์เต็มๆด้วย มากับหน้าจอขนาด หกจุดเก้า นิ้ว เป็นจอ AMOLED ขนาดมหึมาทีเดียวนะครับ เหมาะกับการเสพคอนเทนต์ เล่นเกมใช้งานแอปพลิเคชันเสริมต่างๆ รองรับ เอช ดี อาร์ นะครับ สามารถดูได้ถึง โฟร์ เค หกสิบ แบบสบายๆ แค่นี้ก็คมตาแตกมากๆแล้วนะครับ และการทัชสกรีนต่างๆ ก็ทำได้ดีทีเดียวนะครับ ลื่นไหล smooth สุดๆ ไปเลยนะครับ เฟรมหน้าจอขอบเรียบนะครับ และติดฟิล์มมาให้เรียบร้อย อันนี้ไม่ต้องไปหาฟิล์มกระจกอะไรเพิ่มนะ เพราะฟิล์มที่ติดมาเนี่ยเป็นฟิล์มที่คุณภาพสูงอยู่แล้วนะครับ ก็เหมาะกับการใช้งานทั่วไปได้แบบสบายๆเลย บอดี้เป็นโลหะนะครับ งาน finishing ต่างๆ ดีกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจนเลย ลำโพงมีถึง สาม ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือลำโพงด้านล่าง ลำโพงด้านบนนะครับ และลำโพงด้านหลังนะครับ รอบนี้เป็น สองจุดหนึ่ง Channel และจูนเสียง by BOSE นะครับ เป็นแบรนด์เครื่องเสียงชื่อดังก็จะได้เรื่องของมิติเสียงต่างๆ เพิ่มเข้ามา และพอร์ต ยู เอส บี Type C สามจุดสอง สามารถต่อออกจอนอกได้รับส่งข้อมูลได้เร็วขึ้น ฝาหลังสวยงามนะครับ มีให้เลือก สอง สี อันนี้คือสีเดนิม ซึ่งเป็นสีไฮไลท์ของเขานะครับ วัสดุจะเป็น พี ยู เลียนแบบคล้ายผ้าเดนิมนะครับ แล้วก็มีสีดำซึ่งก็เป็นสีแบบคลาสสิกเรียบๆนะครับ ต้องบอกว่าสีเดนิมเนี่ยวัสดุเขาดีจริงๆนะครับ เวลาเราจับถือเนี่ยมันรู้สึกได้เหมือนผ้ายีนส์นะครับ และสีดำก็จะเป็นแบบเรียบๆแบบนี้ เรื่องของระบบมากับ Android สิบหก ครอบด้วย HyperOS สามจุดศูนย์ ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ การทำงานเนี่ยเรียกว่า smooth และรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ มีความแบบ fluid ลื่น มันลื่นจริงๆนะครับ อยากให้ลองเล่นตัวจริงจริงๆนะครับ ก็มากับฟีเจอร์การใช้งานต่างๆ ครบครันนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยก็จะมีมีรีโมทหรือ รีโมท ไอ อาร์ ใช้งานให้เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นจุดขายของทาง POCO เลยนะครับ รวมถึงเรื่องของการใช้งานอื่นๆ อย่างตัวนี้เนี่ยก็มี Security Apps ให้เหมือนเดิมนะครับ เป็น Utility ที่เอาไว้เช็คค่าต่างๆ ของตัวเครื่องจะเป็นแบตเตอรี่ เป็นไฟล์ขยะต่างๆ และมี Second Space ด้วยนะครับ เอาไว้โคลน User อะไรประมาณนั้น และ Dual Apps หรือ Clone App นั่นเองนะครับ ซึ่งจุดขายของเขาคือสามารถโคลนได้ยันเกมนะครับ สามารถ on เกมสองหน้าจอได้เลยสำหรับใครที่ชอบนะครับ on bot อะไรอย่างนี้นะครับ สามารถใช้งานได้ แล้วก็มีฟีเจอร์อื่นๆเยอะแยะเลย แน่นอนว่าสามารถลงแอปพลิเคชันเสริมผ่าน Play Store ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ จี พี เอส โหดมากๆนะครับ ผมลองใช้ โอ้โห จับสัญญาณได้มากกว่า หนึ่งร้อย ดวง ซึ่งหายากมากนะครับสำหรับมือถือที่จับสัญญาณ จี พี เอส ได้ดีขนาดนี้นะครับ ผมลองเอาไปใช้จริงเลยแล้วกัน ก็เอาไปนำทางนะครับ ขับรถกันจริงๆเลยนะครับ ก็พบว่า สัญญาณเนี่ยก็จะขึ้นขึ้นลงลงตามสภาพอากาศรวมถึงสถานที่นะครับ อันนี้จับสัญญาณได้ดีทีเดียวนะ เรื่องของการเชื่อมต่อรองรับทั้ง ห้าจี สอง ซิมนะครับ รองรับ Wi-Fi เจ็ด มี eSIM แล้วนะครับ และ Interconnectivity ที่สามารถทำงานร่วมกับ อุปกรณ์หลากหลายของ Xiaomi เองนะครับ อย่างผมลองใช้กับแท็บเล็ตนะครับ Xiaomi Pad Mini ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ก็จะอยู่ในกงสี Ecosystem ต่างๆ ยังไม่หมดนะครับ ยังมีเรื่องของการเชื่อมต่ออื่นอย่าง เอ็น เอฟ ซี สำหรับ Contactless Payment มี Xiaomi Share มี Quick Share นะครับ และเรื่องของการใช้งานร่วมกับ Windows ผ่าน Links to Windows นั่นเองนะครับ ก็เป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจมาก อีกทั้งยังรองรับการใช้งาน eSIM ด้วยนะครับ เป็น ซิม สอง ซึ่งสามารถใช้งานเป็น ซิม ดิจิทัลได้เลย อันนี้หลายคนถามมานะครับ และรุ่นนี้รองรับเรียบร้อย มาดูฟีเจอร์ เอ ไอ ดีกว่านะครับ รุ่นนี้เยอะมากๆเลย มาเริ่มจาก เอ ไอ Note นะครับ อันนี้ก็เป็นการร่างข้อความจากหัวข้อที่เรากำหนด แต่ต้องต้องการแบบร่างทริปอ่าสี่วันสามคืนอะไรอย่างงี้นะครับ ก็พิมพ์ไปแล้วมันจะร่างข้อมูลขึ้นมาให้เราอ่านนะครับ แล้วก็มี เอ ไอ Subtitle อันนี้ชอบมากเลย เพราะว่าเราสามารถดูซีรีส์ต่างประเทศดู YouTube อะไรอย่างงี้นะครับ แล้วมันแปลให้อัตโนมัติเลย จะเป็นจากอังกฤษเป็นไทย อังไทยเป็นอังกฤษอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วแปลภาษาจีนได้ โอ้ ค่อนข้างแม่นนะ แล้วใช้งานได้จริงครับ อันนี้ ตัวนี้ยังรองรับ Circle to Search ที่เรารักด้วยนะครับ สามารถค้นหาข้อมูลวงแล้วมันจะหาข้อมูลขึ้นให้เลย ทั้ง เอ ไอ ทั้งภาพถ่ายต่างๆนะครับ อันนี้ใช้งานจนมันมือแล้วนะครับ ติดเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็มี เอ ไอ Ultra เอช ดี อันนี้จะเป็น เอ ไอ แต่งภาพแล้วนะครับ เพิ่มรายละเอียดของภาพนั่นเองนะครับ ก็เหมาะกับภาพ Portrait ภาพทั่วไปนะครับ ก็สามารถ Detect แล้วทำการใช้ เอ ไอ แต่งภาพเพิ่มรายละเอียดเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์อื่นๆ อย่างตัวนี้ครับ เป็น เอ ไอ Beautify นะครับ ก็เป็นการแต่งภาพแต่งแสงให้ดูดีขึ้นนะครับ และ เอ ไอ Bokeh Effect อันนี้ก็เปลี่ยนแบบเป็นฉากเบลอนะครับ เป็นรูปแบบเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ก็สวยงามดีนะครับ ลองไปเล่นกันได้เหมาะกับภาพ Portrait มากๆเลยนะครับ แล้วก็มี เอ ไอ Cutout นะครับ ก็เป็นการเลือกเก็บวัตถุด้านหน้าไว้นะครับ และเปลี่ยนฉากหลังใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็อาจจะเป็นฉากที่เป็น เอ ไอ Gen ขึ้นมา หรือจะเป็นฉากสีๆแบบบัตรประชาชนอะไรเงี้ย มันก็ทำได้นะครับ คือเป็นฟีเจอร์ที่เอาไว้ใช้งานในบางสถานการณ์ได้นะครับ แล้วก็มี เอ ไอ Erase เป็น เอ ไอ ลบวัตถุลบบุคคลออกจากภาพนะครับ เหมาะกับภาพวิวแบบเนี้ยนะครับ เราสามารถเอาคนออกแล้วเหลือแต่ภาพวิวโล่งๆไว้ได้เลยนะครับ แล้วเราสามารถเลือกแบบ manual ได้ด้วยนะ คือบางทีลบออกหมดเนี่ย มันก็ไม่เป็นธรรมชาติเนาะ เราสามารถเก็บภาพบุคคลบางส่วนเอาไว้ให้มันดูแบบ อ่ะ ดูโอเคหน่อยละกัน แล้วก็มี เอ ไอ Expand ด้วยนะครับ เป็นการเติมรูปภาพเข้าไปนะครับ เหมาะกับภาพวิวหรือเหมาะกับภาพที่มี Object ไม่เยอะนะครับ เวลามันเติมออกมาแล้วเนี่ย อ่า พวก Object อะไรต่างๆ ก็จะดูแบบเนียนแล้วก็ดูไม่หลอกตาจนเกินไปเช่นกัน รอบนี้กล้องหลังอัปเกรดขึ้นเยอะมากนะครับ ใช้ Light Hunter เก้าห้าศูนย์ แอล นะครับ เช่นเดียวกับ Flagship เลย และมากับ Periscope ห้า เอ็กซ์ ครั้งแรกเช่นเดียวกันนะครับ สามารถซูมได้แบบสะใจกันไปเลยนะครับ ทั้ง ห้า เท่า Hybrid สิบ เอ็กซ์ ยี่สิบ เอ็กซ์ ก็สามารถถ่ายได้แบบคมชัดนะครับ และรองรับการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมทุกเลนส์นะครับยันเลนส์ซูมเลย ส่วนเลนส์หลักเนี่ยจะถ่ายได้ที่ แปด เค สูงสุดนะครับ แต่เราใช้งานทั่วไปก็ สี่ เค หกสิบ เฟรมเนี่ยเหลือเฟือแล้วสำหรับการทำคอนเทนต์ถ่ายภาพทั่วไปนะครับ และโหมด Pro ที่สามารถปรับตั้งค่าอะไรต่างๆ ได้เยอะจะเป็นพวก White Balance พวกเสียงอะไรต่างๆเนี่ยรองรับได้หมดเลยนะครับ ปรับได้ค่อนข้างละเอียดเลย ชิปมากับ Snapdragon แปด Elite Gen ห้า นะครับ Antutu เกือบ สี่ ล้าน และความจุสูงสุดที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกเป็น ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์
Be cautious. The elevator in Zero Dam is activated. You can extract from there now.
แล้วก็มีเกมเทอร์โบนะครับ เป็นตัวจัดการประสิทธิภาพเกมนะครับ สามารถตั้งค่าได้มี Pop Up Up ต่างๆนะ แต่รุ่นนี้เหมือนจะไม่มี Bypass Charge ให้นะ นี่คือ POCO F8 Ultra เรือธงที่หลายคนรอคอยนะครับ จุดขายหลากหลายเลยทั้งเรื่องของหน้าจอขนาดใหญ่มหึมานะครับ หกจุดเก้า นิ้ว แสดงผลดีมากนะครับ ขอบบางเฉียบและเหมาะกับการเสพคอนเทนต์ทุกรูปแบบเลย เรื่องของกล้อง Periscope รุ่นแรกนะครับ ห้า เอ็กซ์ จัดเต็มและลำโพง สองจุดหนึ่ง Channel Tune by BOSE นะครับ ก็เรียกว่าเสียงดีดังและมีมิติ และเรื่องของดีไซน์ที่สวยงามนะครับ โดยเฉพาะฝาหลังสีเดนิมเนี่ยโดดเด่นจริงๆนะครับ และสีดำก็จะสวยงามแบบเรียบง่ายด้วย มากับชิป Snapdragon แปด Elite Gen ห้า รุ่นแรกนะครับที่วางจำหน่ายในไทยอย่างเป็นทางการนะครับ แน่นอนครับ เรื่องของการใช้งาน POCO F แปด Ultra เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับใครที่หา flagship ในราคาเริ่มต้นเพียง สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ใครสนใจสามารถกดผ่าน YouTube Shopping มุมซ้ายล่างของคลิปได้เลย เก็บโค้ดส่วนลดผ่อน sPayLater LazPayLater ได้นะครับ แถมรับประกันสูงสุดถึง สอง ปี